สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้มาเยี่ยมสตาร์กับสติ๊ก บ้านเขาหลังใหม่ <laughs> สวัสดีสตาร์สติ๊กสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกเร็วสวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับสตาร์และสติ๊ก นี่คือบ้านหนูว่าอย่างนี้ลูก นั่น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  <laughs> สติ๊กนี่ชอบกวนพี่ ชอบกวนพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ ไม่เอานะ ถูกไม่เลียวเด้อ นั่นไปแล้ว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 สตาร์ไปแล้วสตาร์ไปแล้วลูก ไหนไปไหนวิ่งไปไหนละ วิ่งไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนแล้วสตาร์วิ่งไปไหนแล้วเรียกดิสตาร์มานี่เร็วสตาร์เร็ว ไหน ไปตามดิลูกตามไปตามสตาร์เด้อสตาร์ไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้วสตาร์ไปไหนแล้วไปไหนแล้วลองไปตามดิไปตามไปตามดิลูกสตาร์ไปไหนวะสตาร์ไปไหนวะ ไปไหน ตามตามตาม ตามตามตาม หนูหนูก็จะกินอย่างเดียวหนูอ่ะหนูก็จะกินอย่างเดียว <laughs> จะกินอย่างเดียวอ๋อจะกินอย่างเดียว ไม่เอาลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว กินบ่อยแล้วกินเยอะแล้วนะท้องพุงกลางแล้วนะ ขนมก็เยอะแล้วนะเห็นไหมอยู่ในนั้นนะ ขนมเยอะแล้ว เนาะขนมเยอะแล้วเนาะโอเคไหม หรือจะกินอีก ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานั่นกินอีกจริงๆด้วย <laughs> จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือเออจับมือจับมือจับมือเออนี่จับมือหน่อยจับมือหน่อย เขาก็อยู่อย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะอยู่อย่างนี้แต่เผลอไม่ได้จะขอขนมอย่างเดียว <laughs> เผลอไม่ได้จะขอขนมอย่างเดียวเลย น่ะจะกินอย่างเดียวเลยชอบกิน กินให้มันอิ่มเนาะ ไป ไหนสตาร์ไปไหนลูก ไปไปเล่นกับสตาร์ไป ไปไหนป้าสตาร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับที่ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถเพื่อนๆเนาะถ้ารถอยู่มันก็ไม่กว้างมันก็ไม่สวยงาม นั่น <laughs> ยิ่งมาเล่นกับตา สตาร์ไปไหนมานี่ดิเร็ว นี่สตาร์วิ่งมันสติ๊กวิ่งมานี่แล้วสตาร์ไม่รู้ว่าไปไหน มัน อันนี้ต้นทูนนะเพื่อนๆเนี่ยไว้กินกับตำส้ม มีกุหลาบด้วยมีกุหลาบ สตาร์ไปไหนล่ะสตาร์ไปไหน ซื้อปุ๋ยมาเพื่อนๆว่าจะมาใส่ต้นไม้ เนี่ยเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอก อันนี้ก็เป็นดิน ดินนะครับ ซื้อนี่เป็นดิน เนี่ย ซื้อมาเพื่อจะมาใส่ต้นไม้เนี่ยยังไม่มีเวลาเลยเพื่อนๆเพราะว่า ใส่แล้วมันก็จะสวยงามนะ ก็เหมือน คนเรานี่แหละถ้าเกิดได้กินอะไรมันก็ ทำให้สดชื่น อืมสติ๊กวางระเบิดสติ๊กวางระเบิด สติ๊กวางระเบิดแล้ว วันนี้แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆแต่ทุกวันเนี่ยเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเนาะ วันนี้ก็ แดด นี่ก็แดด มันเป็นธรรมชาติเนาะเป็นกฎของธรรมชาติมันก็ทำให้ พอแดดแล้วมันก็ทำให้ มันก็ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ มันก็ฆ่าเชื้อ ทำให้ดิน แห้งเนาะหลังจากที่มันชุ่มแล้วไป มามานี่มานี่มาเลย ร้อนมากเลย พอดีมาเปลี่ยนผ้าให้เขา อันนี้จะเปลี่ยนผ้าทุกวันเลยเพื่อนๆเพราะว่าผ้าเนี่ยมัน เขาชอบถ้าเกิดเราไม่ให้เขาออกไปมันฝนตกก็ไม่ได้ออกไปไม่ได้ออกไปแล้วมันก็ฉี่ใส่ เราก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ฉี่มามันก็ มีกลิ่นแรงนะมีกลิ่นแรง เพราะว่าเราไม่ให้เขากินอาหารคนนะเพื่อนๆไม่ให้เขากินอาหารคนให้เขากินอาหารมาอย่างเดียว ให้เขากินอาหารมาอย่างเดียวสตาร์สตาร์มานี่แล้วลูกเด้ออ่าขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา สตาร์ สตาร์เอ้ยไปไหนสตาร์ไปไหน สตาร์ไปไหน ไปเรียกสตาร์เรียกสตาร์เร็วๆเรียกสตาร์สตาร์ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ยไปหาสตาร์ดิ มานี่มานี่มานี่ เร็ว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 มานี่หน่อยเร็ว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 มานี่หน่อย มาแล้วพระเอกสุดหล่อเรามาแล้ว มาแล้วพระเอกสุดหล่อเรามาแล้วนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นั่น เขาก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเขาชอบเล่นด้วยเราต้องออกมาเล่นกับเขา อันนี้คือสตาร์นะครับ อันนี้คือสติ๊กเนี่ยตัวยุ่ง อันนี้ตัวยุ่ง แบบนี้คือสตาร์ สตาร์นี่ก็จะเป็นผู้นำครับเขาจะเป็นผู้นำเขาจะไม่เขาจะไม่ค่อยอ้อนเหมือน สติ๊กสติ๊กเขาเป็นผู้หญิง สตาร์เป็นผู้ชาย เนาะสตาร์นี่เขาจะมางวางมาดมากเลย เขาจะขยายพื้นที่ ฉี่ไปทั่วเพื่อนๆ <laughs> เออที่นี่บ้านเรานะอย่าเข้ามานะอะไรประมาณนี้เนาะ ขยายพื้นที่ขยายบารมี แต่ตัวนี้ไม่ใช่อะไรขออย่างเดียวเนี่ยขอกินอย่างเดียวเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยเขาขออย่างเดียวอยากกินอย่างเดียวเลยตื่นขึ้นมาเนี่ยตาขอขนมหน่อย ขอข้าวหน่อย ขอขนมหน่อยตาอย่างเดียว แต่นี่เนี่ยรอรอจากสติ๊กอย่างเดียวถ้าสติ๊กได้แล้วสตาร์ต้องได้แน่นอนใช่ไหม โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ เจอเจอคนหล่อเจอคนหล่อโอเคครับสวัสดีครับ